นะ ถังก๊าซหุงต้มก็คือถังก๊าซที่ใช้ในครัวเรือนที่คุณเห็นน่ะขนาด4กิโลบ้าง15กิโล48กิโลนะที่ใช้ในบ้านในร้านอาหารต่างๆแล้วถังก๊าซนี้จะต้องมีมาตรฐานเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมก.27นะซึ่งคุณจะเห็นเขาเซ็ตสแตมป์เนี่ยคำว่ามก.27อยู่ที่หูถังเนี่ยนะ หูถังนะ ถ้าถังรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะใช้คำว่า TISI 27นะแต่ถ้าเป็นถังที่ผลิตรุ่นใหม่ นี่รู้สึกจะปี443หรือ44นี่นะผมจำไม่ได้ จะใช้ภาษาไทยนะที่หูจะเขียนปั๊มเป็นภาษาไทย ว่ามก.27นะ ถังเก็บและจ่ายก๊าซนะก็คือถังเบา อันนี้อาจจะเป็นรูปทรงกระบอกนะอย่างนี้รูปทรงกระบอกหรือเป็นรูปทรงกลมก็เป็นสเฟียร์นะซึ่ง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะจะเห็นจาก พวกคลังเก็บก๊าซของปตท.หรือโรงงานที่ใช้ ก๊าซเยอะๆใน นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะจะเห็นนะ อันนั้นเป็นรูปทรงกลมก็เรียกสเฟียร์นะฮะ อันนั้นก็บรรจุก๊าซตั้งแต่500 ตันขึ้นไปนะก็แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่นะ ถังเก็บและจ่ายก๊าซนี้จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมธุรกิจพลังงานกำหนดนะแล้วก็ต้องมีการทดสอบด้วยวิธีไม่ทำลายสภาพเดิมของถังนะ และผู้ทดสอบนั้นจะต้องรับการจดทะเบียนจากกรมธุรกิจพลังงานนะแล้วถังใบนี้ ทดสอบครั้งแรกที่โรงงานนะและหลังจากนั้นอีก6 ปีนะจะต้องมีการทดสอบซ้ำนะ เพราะว่าถังทั้งสองประเภทนี้นะทั้งถังก๊าซหุงต้มทั้งถังเก็บและจ่ายก๊าซนี้ ไม่มีอายุการใช้งาน คุณจะใช้ไป 20 30 ปี 50 ปีก็ได้นะแต่กฎหมายบังคับไว้ว่าจะต้องมีการทดสอบทุกๆ6 ปีหรือ5 ปี 6 ปีในกรณีที่ว่า ครั้งแรกหลังจากผลิตจากโรงงานเฉพาะที่ผลิตจากเมืองไทยนะ แล้วครั้งต่อไปก็จะเป็นทุกๆ5 ปีนะ ถ้าหากทดสอบแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐาน ถังใบนี้จะต้องรีเจ็คทำลายทิ้งนะนั่นคืออายุของถัง นะนั่นคืออายุแต่ไม่มีการกำหนดว่ามีอายุ 20-30 ปีไม่ได้กำหนดนะแต่กำหนดโดยการทดสอบทุกๆ5 ปีนะ ความจริงภาชนะเนี่ยมันมีหลายตัวนะที่ตามกฎหมายนี้นะตามกฎตัวนี้นะแต่วันนี้เราจะพูดแค่2ตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรง ถังอื่นก็มีถังที่ใช้ในรถยนต์นะฮะ ที่ใช้ในรถยนต์หรือใช้ในเรือ นะแล้วก็มีถังขนส่ง ที่ติดตั้งอยู่รถที่ใหญ่ๆที่ไปส่งตามโรงงานต่างๆนี่นะอันนั้นก็ เป็นภาชนะบรรจุก๊าซที่กฎหมายที่กำหนดไว้ด้วยแต่วันนี้เราไม่พูดถึงเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะของเราเกี่ยวข้องอยู่2ตัวคือถังก๊าซหุงต้มกับถังเก็บรักษาก๊าซนะฮะ2รูปแบบนะ สองรูปแบบก็เกิดจากการใช้ถังนะ ถ้าคุณใช้ถังเก็บไอ้ถัง ก๊าซหุงต้ม นะถังก๊าซหุงต้มก็การติดตั้งก็เป็นอย่างที่ภาพที่เห็นนะ คือต้องตั้งไอ้ถังเนี่ยจะต้องตั้ง บน พื้นที่พื้นของอาคารนะฮะ ไม่ให้ไปตั้งชั้น2ชั้น3เลยให้นะ คือพื้นของอาคารอยู่ตรงไหนก็ตั้งอยู่ ชั้นนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นที่ที่จัดไว้ ตั้งถังก๊าซหุงต้มโดยเฉพาะนะฮะ แล้วเก็บเป็นกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน 2,000 ลิตรนะ และห่างกันกลุ่มละไม่น้อยกว่า20 เมตรนะฮะ แหล่งที่มีทำให้ความร้อนสูงเนี่ย ไม่น้อยกว่า3 เมตรนะฮะ แล้วต้องตั้งถังไม่ซ้อนกันนะไม่ซ้อนกันตั้งแถวเดียวอย่างนี้นะฮะ ตั้งแถวเดียว แล้วต้องตั้งในที่ที่มีอากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดี นะอย่าให้เป็นที่อับ เพราะว่าถ้าคุณ ตั้งในที่อับเนี่ย เพราะแก๊สเนี่ยมันมีโอกาสรั่วนะมันโดยรั่ว จากวาล์วที่หัวถังเนี่ยเนื่องจากว่า วาล์วเนี่ยเป็นตัวที่เรา ขยับเขยื้อนมันมากสุดนะฉะนั้นโอกาส ใช้งานเนี่ยมันมากโอกาสที่จะหลวมเลยมีเป็นไปได้ฉะนั้นแก๊สเนี่ยเนื่องจากแก๊สเนี่ยมันมีความหนืดต่ำ ความหนืดต่ำเนี่ยทำให้มีการ ประสิทธิภาพในการรั่วออกมาได้ง่ายนะ ฉะนั้นโอกาสที่จะรั่วจากวาล์วเนี่ยออกมาเนี่ยแต่เนื่องจากว่าก๊าซเนี่ย มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะฮะ แต่ที่คุณได้กลิ่นเนี่ยเพราะเขาเติมสารเมอร์คัปทันเข้าไป เพื่อให้เรารู้ว่าแก๊สรั่วแต่จริงๆแก๊สเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะฮะงั้น คนที่ อยู่กับมันบ่อยๆเนี่ยอาจจะชินกับกลิ่น ในเมื่อมันรั่วแล้วคุณไม่มีความรู้สึกนะพอรั่วมากๆมันก็ ไหลลงที่ต่ำ นะเพราะแก๊สหนักกว่าอากาศ มันจะไหลลงที่ต่ำมันสะสมมากๆนะ อยู่ประมาณ 2% พอ 2% เนี่ยมีประกายไฟหรือจากไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ติดไฟเลย มันติดไฟเลยนะติดไฟเลย เขาเลยกำหนดว่า ต้องตั้งอยู่ในที่ ที่มีการระบายอากาศและถ่ายเทได้ดีนะเหตุผลเพราะว่าเพื่อต้องการว่าเวลาแก๊สรั่วเนี่ยมันได้ถ่ายเทออกไปได้ แล้วมันสะสมไม่เกิน 2% เมื่อไม่เกิน 2% มีประกายไฟอะไรมันก็ไม่ติดไฟนะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนะ นี่พอคุณติดตั้งแล้วนะฮะคุณไม่เอาถังวางเฉยๆนะ คุณต้องมีตัวยึดเอาไว้นะตัวยึดเอาไว้นะจะเป็นโซ่หรือเป็นสลิงก็แล้วแต่นะยึดเอาไว้เพื่อไม่ให้ถังใบเนี้ยมันล้ม นะมันล้มเพราะถ้ามันล้มแล้วเนี่ยโอกาสเนี่ยวาล์วตัวเนี้ย มันไปกระทบกับของแข็งมันจะเกิดหักได้ พอหักแล้วแก๊สมันจะรั่วออกมานะแก๊สรั่วออกมา มันก็เจอประกายไฟก็เป็นลำไฟออกมาเลยนะฮะเหตุการณ์นี้เคยเกิดนะเคยเกิดที่ลำปางโรงงานเซรามิกนะ ของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีตัวโกร่งตัวนี้มี จะเป็นฝาปิดนะแต่เนื่องจากว่าความมักง่ายของคนไทยนะไม่ค่อยใช้ฝา นะมันเปิดฝามันลำบากก็เลยไม่ปิดฝา งั้นเวลามันล้มเนี่ยมันล้มก็กระแทกกับพื้นเลย นะแล้วแก๊สมันพุ่งเข้าไปหาในเตา พุ่งไปหาเตาเซรามิกเลยนะ เป็นลำไฟเลยนะแล้วโรงงานนั้นถูกเกิดไฟไหม้ เพราะทุกคนเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องแก๊ส ปรากฏว่าหนีหมดเลยพอเห็นไฟหนีหมดเลย นะ แต่ถ้าคนมีความรู้ ไฟมันเกิดแต่ว่าสามารถระงับได้ในเวลาอันรวดเร็วได้ ถ้าคนมีความรู้นะแต่เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยพอเห็นไฟนี่กลัวหนีหมดเลยนะ พอหนีมันก็ไฟลุกอะเหมือนกับเมื่อหลายปีก่อนที่พัทยาที่โรงแรมที่ตายกัน 70-80 คนนะฮะอันนั้นเพราะไม่มีคนรู้เรื่องแก๊สถ้ารู้เรื่องแก๊สเนี่ยเหตุการณ์จะไม่มีคนตายแต่ว่าจะมีการไฟไหม้มีไหม้แต่ไม่มาก นะ แล้วก็พื้น ที่ตั้งนะฮะ ต้องเป็นพื้นคอนกรีตนะ และเรียบและพื้นผิวต้องไม่เกิดประกายไฟนะ ต้องขัดมันนะต้องขัดมันเพราะว่าเวลาคุณขนส่งเนี่ยคือคุณจะลากไง ลากบางทีมันเกิดประกายไฟได้นะ เพราะว่าคุณไม่รู้นี่พื้นเนี่ยมันมีแก๊สรั่วอยู่เปล่านะ แล้วก็ต้องเป็นพื้นคอนกรีตเพราะว่าต้องแข็งแรง ไม่แข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวถังจะล้มได้นะ เขาเลยกฎหมายบังคับว่าต้องเป็นคอนกรีตเรียบ และพื้นต้องไม่ทำให้เปิดประกายไฟนะฮะคือ การติดตั้งจากถังก๊าซหุงต้มนะฮะ อันนี้ก็ติดตั้งจากถังเก็บและจ่าย